เดินอีกดอกครับ ดอกนี้น่าจะไม่หลุดนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับกดอย่างเดียวเลยครับเมื่อกี้หยิบกล้องไม่ทันครับทันถึงงัดขึ้นมาแล้ว โอ้โหสวยมากครับ action คัน กดอีกแล้วครับ กดอีกแล้ว โอ้โห กดครับกดใหญ่เลย เป็นไงหมวกแดง หมวกแดง
กดเหรอ
กดครับ
ทะเลมีปรากฏด้วย
มีปรากฏนะครับ
ไอ้เหี้ย
ปรากฏว่าครับ
ปรากฏว่าเร็วเร็วจะขึ้นแล้ว
โอ้ยดูคันครับดูคันครับโอ้โห เอาน้ำไหมพี่เอาน้ำไหม
ไม่ครับ ไม่ต้องครับ
เอาไม่ต้องครับ
มาแล้วครับใสมาแล้วครับ
มาแล้วครับปลาอะไรครับ
ปลามงครับ
มงครับ
แรงปลาดิบครับ
ไซส์ประมาณกี่โลครับ
น่าจะโลขึ้นนะครับ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โหดูวิ่งครับดูวิ่งครับ
จับเหรอ
นี่ไงเบ็ด เตอะอยู่ข้างหน้า ดูครับ
โอ้แม่งมาเป็นฝูงแล้วเว้ยพี่
ลงเลยลงเลย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ลงเลยลงเลย
พี่แล้วมันจะไปทางไหนอ่ะ
ก่อนลงเลย
หน้าจอพอดีเลยอ่ะ
เออลงเลย
แม่งฝูงเบ้อเร่อเลยว่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้จะขึ้นฝั่งแล้วครับนู่นไหนครับขาวๆเห็นไหมครับนู่นไงครับ ขาวมาแล้วกดอีกครับโอ้โห มาแล้วครับวันนี้ไม่แห้วแล้วครับ
พี่ดูหน้าจอพี่ดูหน้าจอ
อุ้ยอะไรวะ
มง
อิน
โฉม
ไอโฉมครับ
โฉมเมื่อกี้ก็มงโฉม
โฉมงามครับขึ้นมาแล้วครับโอ้โหว่าทำไมวิ่งจัดติดท้องครับ
โอ้
โอ้โห
ทางทำงานอยู่แล้วครับ
สามทางทำงานครับ
แล้วอ่ะแม่งฝูงเบ้อเร่อเลยไปแล้วอ่ะ
โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้วครับ
ดูหน้าปลาหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพนิ่งครับ ชูยกหน่อยครับยกหน่อยครับ
เหนื่อยแล้วครับเดี๋ยว
ยกหน่อยครับ ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยนั่งก็ได้พี่นั่งก็ได้ อย่าปิดหน้าพี่ดิ
ครับ
อีกรูปนึงอีกรูปนึง พี่ก็ถือเหยื่อก็ได้พี่ถือเหยื่อ
เดี๋ยว
พี่ถือเหยื่อก็ได้ ถือเหยื่อได้ปะ เหยื่อของอะไรครับเหยื่อ
สติงเจอร์ครับ
โอ้โห
90 กรัม
เดี๋ยวถ่ายเหยื่อครับถ่ายชิดๆเลยครับ
สีชมพูครับ
โอเคครับ
ไหนนะครับตัวที่สองแล้วครับ
ครับ ตัวที่สองครับ